ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ ลูกชุบ ลูกชุบเหรอ
เหรอ ไม่ใช่ค่ะวุ้นเป็ดน้อยกำลังว่ายน้ำ แม่แม่ปุ๋ยไปมินิมาร์ทที่โรงพยาบาลมาไงแล้วเจอวุ้นเป็ดน้อย เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะ
อยากกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะยิ้มแย้มเตรียมดูนะ มันว่ายน้ำอยู่นะมีกี่ตัวช่วยนับด้วยนะเดี๋ยวก่อนสิ
หนึ่ ง เหมือนลูกชุบเลย
ยังเปิดไม่เห็นชัดเลย
อันนี้มันแข็งมาก
โอ้นี่ไงคะ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะหนูแย้มได้สี่หนูยิ้มนับดีๆสิได้เท่าไหร่กันแน่
หนึ่ ง สองสามสี่
กี่ตัวคะ
สี่ด้วย
อ่าเป็นวุ้นกะทินี่เป็ดน้อยกำลังว่ายน้ำ
เอ็ม เอ็ม เป็นวุ้นกะทิใช่ไหม
ค่ะ
ให้ถือมีช้อนของอันไหน
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ตักให้ชิมเลยนะคะ
วุ้นกะทิมาตรงกลางไม่ใช่วุ้นกะทิ ไม่ใช่วุ้นกะทิวุ้นเป็ดกะทิ
อ่าวุ้นเป็ดน้อย
ไม่ใช่วุ้นเกล็ดกะทิไม่ใช่วุ้นเกล็ดกะทิ
น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆเนาะ
วุ้นเป็ด อร่อยจริงดู
นี่นะคะ
โอ้
ระวังอ่านั่งลงไปนะคะ
ที่ขา
คุณแม่ตักให้นะ
ตอนนี้ยิ้มไข่เต่าได้นาพ่อลองดูสิ
แย้มแย้มจะเอาตัวไหน แย้มตัวนี้นะคะ
เอาตัวนี้ค่ะ
ค่ะ นี่อู้อู้อู้
วางไว้เลย
เห็นเลยค่ะ อ่าลอยน้ำหาหนูแย้ม ยิ้มว่าตัวไหนคะ
เอาตัวนี้
ยิ้มจิ้มได้เลยค่ะ
เอาตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
กินเป็ดได้ไหม
ปลาลองชิมเป็ดเป็ดกินเป็ดก็กินได้นะเป็ดมันก็คือวุ้นนะ อ่าชิมเป็ดเลยเป็นไงบ้างบอกคุณแม่หน่อย
เหมือนวุ้นเหมือนลิ้นเลย มันแกะมาออกมาได้ด้วย
<laughs> เหรอคะ
ถ้าเรากินตรงกลางมันก็จะปืดออกมาแบบนี้นะ
ชิมดูเลย
ทำไมคะทำไมยิ้มถึงไม่มีมือข้างนี้ จับแบบนี้ได้ไหม
อืม มันก็คือ
โอ๊ะ
วุ้นกะทิทั่วไปเลยค่ะ
โอ๊ะ
อร่อยมากค่ะ ยิ้มคะ
มีเขาเคลือบไปด้วยอันนี้ของแย้ม
อร่อยอยู่นะ อร่อยค่ะเพราะว่ามันมัน
นั่นไหมคะมันมี ที่เคลือบไปด้วย ปากน้อยเป็ดก็อร่อยนะ
<laughs> ปากน้อยเป็ดค่ะ สามสิบบาทอ่ะสามสิบห้าบาทต่อกล่อง
แพงไหม
แพงอยู่นะค่ะ เหรียญสิบสามเหรียญเหรียญห้าหนึ่งเหรียญสามสิบห้าบาท
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ